ด้วยโรงเรียนพนัสพิทยาคารได้กำหนดจัดพิธีมอบโล่เกียรติบัตรและทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 ในการนี้นายประโยชน์กิรติปกรณ์ผู้อำนวยการโรงเรียนพนัสพิทยาคารกล่าวรายงาน ประธานในพิธีได้รับเกียรติจากนายวิจัยอมราลิขิต นายกเทศมนตรีเมืองพนัสนิคม ร่วมด้วยเจ้าของทุนการศึกษาและตัวแทนผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมงาน กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2565 ณ หอประชุมชั้น 2 อาคาร 80 ปี โรงเรียนพนัสพิทยาคาร อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี